แล้วก็ดอกตัวหนึ่ง ใส่50เม็ดครึ่ง
มันเม็ดกึ่งจุดเอาสัก2 เมตรก็ได้
อ๋อจ่ายดอกไปเลย ออกติด
ซึ่งไงรัฐประดูก็ตามดีมือทุกไป
ครับ
ที่มันจะไหม
แล้วก็รอฟ้า รอฟ้า 104 0 0 1 0 1 104 0 0 0 1 0 0ใส่เจอัน แล้วก็ล็อกหนึ่งตัว ใส่2 เมตร รอฟ้า หนึ่ง
มัน
หลังจากนั้นใส่ข้อมูล มาติ๊กที่ต้นทุน
ต้นทุน
แล้วมาที่ไปที่
ไปที่
การกำหนด
กำหนด
การจัดการเงินทุน
ต้นทุน
ตัวนี้ไม่ต้องคิดอะไรก็คือว่ามันพวกกับศูนย์เงินไว้เดียวก็ติ๊กโทษอย่างเดียว
อ่า ตก
แล้วก็มาไปที่อีกทีแล้วก็กดการชำระบัญชี
ไปที่ อ่า
แล้วก็มีค่าตั้งต้น
อ่า
ตัวนี้ การกำหนดต้นฉบับนี้เราจะใส่10 10 20ถ้ามีไล่บรรทัดก็ใส่ไปเลย10 20 30 40
อืม
แล้วก็แบ็กล็อก แล้วก็มา ตาจังนี้ก็คือว่าเช็คพัสดุในคลังว่ามีไหมถ้ามีมันจะขึ้นว่าทั้งหมดใช้งานได้
เดี๋ยวข้านุ่งได้เลย
อ๋อ
แล้วก็
ฮะ
ที่คำนวณ
หน้ารีครบ
คำนวณ
คำนวณต้นทุนค่าแรงค่า
ครับ
ตัวจับ
ของ
โครงมันหน้าไม้
แล้วก็ไม่
ตัวจับอะไร
มันหน้าไม้
อนุมัติ
ตัวจับ
แล้วก็บันทึก
ตัวหนังรานก็มองแรงเว้นนะครับ
บันทึก
ตัวด้านหลังนะ
แล้วก็จดเลขตัวนี้
ตัวแปะกับเสา
อ๋อ
อยู่ที่
ไม่กับตัวโครงคนเเลยตัวหนังรานมันนะ
ไปตารางมันที่ไม่เอ็ดอะไร
อย่างจับเดียว
อ๋อเออเรามุ่นเรามามุ่นใช่ไหม
แล้วก็แบ็กล็อก
ไม่เลยมันมุดไม่ได้เลยไอ้แบบแรกนั่น
ก็จะมา
ก็คือต้องเอามาจากที่แล้วก็มาติดตั้งเลย
ตัวนี้
ส่วน 18
มีจุดเดียว
ตัวนี้ก็คือพิมพ์ให้นายอนุมัติ
เราเอามาจ้ามจุดนั้นมันมีตัวจับลังนะจุดเดียว
มาเลือกที่
ถึงว่า
เลือกที่ใบสั่ง
เลขที่ใบสั่ง
ต่อเจ้านี้เรา
ก็ค่อย
ติดคัดได้ไหม
นั่นแหละติดกันตัวหนังรานนั่นแหละ
แล้วก็บังไอกา
ไม่เลยต่อเจ้าเรา
พิมพ์
กายไฟบ้านได้ไหม
บ้านไม่ได้
ฮะ
มันกาดโครงไปตัวนึง
แล้วก็แบ็กล็อก
บ้านไม่ได้
มา
แต่วันเดียว
เลือก019ต่อ
มันได้เลยเพราะว่าเราไปเอาไม่ตัดอะไรวันนั้น
ก็พิมพ์ราย ใบเบิกอุปกรณ์
คือโ
อ๋อ
ก็ใส่เด็กใบสั่งเหมือนเดิม
ครงเล็กจ้ามจุดที่เราเอามายี่ห้อเดียวกันเนี้ย มันมีครบอยู่จุดเดียวถึงที่ครบจุดเดียวนี้ก็คืออยู่ที่เขตเลย
ได้กัน
อ๋อ
ที่ไงน้องนู้นมันมาวันทุกมันเอาไม้วันเดียวพวกเจ้ามันเอาไม้มันมา
ได้เลยหนึ่งใบ
เรื่องไหม
ตั้งกัน
ไฟฟ้า